ครับพี่น้องครับ ช่วงระยะอีกมือหนึ่งพอกันคุยกัน เรื่องความเป็นอยู่ของบ้านเฮา
ครับ
มันเป็นยังไงตัว อยู่ดีกินแซ่บบ่
ก็แซ่บคันมันบ่เค็ม
การไปฮะ ห่วยกินกับปั้นหมดแล้วจังสิบ่เข้มอ่ะ ศูนย์แห้งแต่เล่นแนวเนี่ย การหาอยู่หาอยากกับฝืดเครื่องพี่น้องเอ้ย
เออ
ลงทงลงตาก็อยู่ตามภาษาของคนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เฮาจะไปคิดต่อผู้อื่นเวลาหากินข้าวกินน้ำ
ตั้งแต่ทุกข์แต่ยากมานี่อาจารย์ แนวขายดีเศรษฐกิจบ่ดีแต่ขายดีนี่ก็มีอยู่คือกัน
อันไหนบอกในเปียงสิไปค้าขายน้ำ
เลข
ฮะ
เลข
ขายดีติ
ว่าคนนี่มันบ่มีหม่องเพิงบ่มีที่เพิง ต้องอาศัยเพื่อฟุก
เออ
เลขจึงได้ขายดี
เขาเอิ้นว่า เดี๋ยวฮะ
แต่มึงอั้นนั่นไหม มันเป็นหยังต้องอั้นตลอด
คุยกับโมนี่ต้องทำใจด้วยนี่ <laughs> เขาว่าเอายังก็เอาขี้ซี่แลกสร้าง ซื้อเลขเลย
แม่นบ่ถือก็ต้องเสี่ยงไว้อีก
มันเป็นจังใดเลยแนวหมู่นี่เขาถือว่าคันว่าเฮาไปขาย ก็ว่าหวยใต้ดินก็กระจับซะ
จับ
ผิดกฎหมาย มันนี่ว่ารัฐบาลขายพันบ่ผิดกฎหมายว่ะ
บ่ผิด
มันก็ซื้อคือกันนั่นล่ะ
เว้าออกมา ใบละ80 บาท ตานั่นมาเบิ่งแหน่ ห้าใบนั่น800 900
มันได้ใกล้ตัว
เออ
ชุดนี้มันดัง
อืมอืม
800เด้อ900เด้อ
เออ
เฮาอยากได้รางวัลที่หนึ่งเฮาก็ซื้อ
เออ
ใครจะบ่คัน
เอาอีหลี ตาบ่มีติว่ากันผู้ใดขายเกิน80สิจับเขานั่นตาบ่มีบ่ สิไปไสก็อย่าบอกเขาแม้สิไปจับคนน่ะอย่าบอกอย่าประกาศไว้อย่าว่าสิไปหันไปนี่สิไปตรวจลอตเตอรี่80 บาทลักไปเบิ่งดูกันตามึงบ่เห็นซะแล้ว
เออนั่น มองไดมันมีวัตถุมองล่ะ
มีหมด
เออ
ซื้อไว้ในรถนั่นกัน มีแต่สุดละบัก800หั่นล่ะ
แม่นอันคอยเห็นอยู่เมืองลาวเนี่ยเขาเจ้านั่งขายเสยเลยจอย ขายเลขขายน้ำมันทั้ง
เขาเจ้าขายถือกฎหมาย
เออก็จะว่าขายเสยเขาเจ้าบ่ได้ว่าอิหยังกันเลยล่ะ
เลขสองตัวสามตัวสี่ตัว
เออ นั่น
นั่งเลี้ยงกันคือจัง ขายหม่ำนี่บ่
แล้วก็ขายออกดูทำได้
ออกดู
เออออกบ่มันออก16มื้อจังออกไปเลยทั้งเขาออกอาทิตย์นึงออกทีนึงหมดเลย <laughs> อันบ้านเฮาเนี่ยได้สินค้าดี ขายดี แต่ว่าบ่ได้ขึ้นราคาก็ไม่มีอยู่ได้จอย
อีหยัง
ขายดี แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยแพงหมดเลย
เออ
ยาบ้าถือก็หมู่
ยาบ้าถือติ
ถือตัวมาเห็นเด้อพี่น้องสุกเด็กน้อยสมัยสมือนี่เขาบ่กินข้าวได้ล่ะ
บ่
เขากินอาหารเม็ดผีได้ล่ะ
อาหารเม็ด
เออ
โอ้ยบอกฝันแมวเนาะ
กินเขาแล้ว ผู้ด่าขึ้นน่ะ ผู้ด่าขึ้นไปไม่เบอร์สิหอแล้ว หาลางคนน่ะ สิหอแล้ว อันนี้
แสดงบัดนี้
ควบคุมสติเจ้าของบ่อยู่ บ่สมัยซุมื้อนี่ยาบ้ามันอันตราย จะว่าเขาผสมอีหยังแน่
เออ
กฎหมายเฮาก็ว่าเคร่งก็เอาให้มันอยู่ ให้มันเด็ดขาดครับ คันเฮ็ดบ่เด็ดขาดเขาบ่ย้านดอกหยังก็ได้ คือกฎของพ่อของแม่สอนลูกนี่ล่ะ คันสอนลูก คันบ่เคร่งครัดอีหลีมันเอาบ่อยู่เด้
บ่แล้ว
คันเคยเออซ่างมันต่อ โอ้ ลูกเอ้ยซั่นนี่ เขามันก็ได้เคยโต นี่ เพิ่นโทรมาเฮาก็ต้องรับก่อน ฮัลโหลครับ เออ เอา พี่น้องโทรมาถามข่าว
เออ
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ เฮาก็ไปแต่ละหม่องแต่ละมุมเด้อจอย เฮาเป็นศิลปิน
ครับ
เห็นหั่นดู เห็นนี่ดู
เห็นไปสู่หม่องสู่บ่อน
ถนนนี่บางครั้งบางคราวก็เห็นเนี่ย ถนนบ่ทันเสียก็ไปเฮ็ดก็มีเด้
เออ เฮ็ดตั๊ว มันหม่องหั้นบ้าน อบต. เด้
คืองบมาแล้วจังได๋กูก็เฮ็ดหาหม่องลงนะ
เออ
คือบ่เฮ็ดหม่องที่ว่าบ้านนั้นมาหันบ่ทันมีถนนนะ
หม่องบ่ทันมี
เออ
ไปเฮ็ดซะ อย่าเฮ็ดแต่หม่องเคยเฮ็ดหลาย
อย่าเฮ็ดแต่หม่องเคยเฮ็ด เอาตั้งแต่หน้าเลยแม่ล่ะ
กูขับรถยาก มันบ่ทันพอซ่อมก็อย่าพอซ่อมเถาะ
โอ้ย กัดกูซะเนาะ เอาอีหลีเลยท่านผู้ชมครับ บางครั้งบางคราวผมไปนี่เป็นคนที่เดินทางตลอด ในหมู่บ้านหมู่นี่ คันว่าพัฒนาก็พัฒนาให้มันถึงทั่ว บ้านใด
มันพอไปได้ก็ให้ไปซะก่อนเถาะเนาะ หม่องไหนเขาเจ้าบ่ทันมี หม่องมันบ่ทันเจริญเขาไปเฮ็ดสา
แม่น เออ หาลางคนยังถามมาว่า เจ้าอยู่ไส เจ้าอยู่ในซีกใด เขาจังว่าเขาไว้ถนนนี่ มันบ่ว่าเฉพาะบ้านผม ผมเว้าทั่วๆ ไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปหันหม่องนี้ คือแต่ละหมู่บ้านมันต้องมีนายก ต้องมี อบต. ต้องมีผู้ใหญ่บ้าน ต้องมี อสม. ล่ะ
เออ
ต้องฮู้จักว่าถนนสายใดมันดีบ่ดีแม่นว่า
เออ
ก็เสนอโครงการเข้าไปติล่ะ
เสนอไปแน่
เออ
อย่าสิแตกตายแต่เงินเดือนแล้วก็นอนเล่นไก่ตีอยู่พุ้น
เอาอีหลีเด้ครับ คืออันการพัฒนานี่ คือรากหญ้าเฮาเนี่ย สิไปขนสินค้าต่างๆ อันนี้เสีย ก็เฮ็ดถนนเส้นหลักในเขตชุมชนเลาะหมู่บ้านถนนให้มันดีขึ้นจักหน่อย
แม่น
บ่ว่าสิไปเฮ็ดตั้งแต่ถนนหลักใหญ่เด้
เออ
ถนนหลักใหญ่ก็มีแต่คนผู้ดีล่ะแล่นอยู่หั่นน่ะ
เออ
ก็เศรษฐกิจอีหยังต่างๆ มันก็ออกไปจากเยาวชนจากพี่น้องชนบทพี้ล่ะ บ่ว่าสิเป็นข้าวเป็นมันแม่นบ่
บ่เห็นติ ทางด่วน ใครไม่มีเงินก็อย่าขึ้นสิ
เออ นั่น
กุลา
ผู้สูนแฮงแต่ได้ว่ามานี่แหม อีหลีตัวครับ ก็
เป็นพระอาจารย์
พี่ๆ น้องๆ เพิ่นน่ะ บ้านเฮาเพิ่นบ่มีโอกาสสิไปเที่ยวดอก อันทางฟ้าวทางด่วนนั่นน่ะ
เออ
น้อยนักไปปีหนึ่งก็บ่ได้ไปเทื่อหนึ่งดอก
เออ
อันเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ซุปี เที่ยวอยู่ซุปีซุมื้อเนี่ย
เฮ็ดให้เพิ่นซะ
เออ แม่นบ่เฮ็ดดีปานใดก็เฮ็ดเพราะมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วพอได้ไปสะดวกแก่การเกษตรเนี่ยเขาเจ้าเนี่ยก็ดีแล้วละ
บางหม่องบ่สาร
โอ้ย
บวก กูว่ามันเขื่อนลำปาว
ว่ามันอยู่อัน หยังก็อันในดวงสวรรค์พุ่นแหม อิหยังก็
<laughs>
เออ มันดาวอังคารพุ่นแหม ข้อยเห็นแล้วว่าดาวอังคาร ข้อยก็บ่ได้ขึ้นไปดอก แต่ว่าเห็นเขาเจ้าถ่ายมาให้เบิ่ง
ดาวอังคารนี่
อ่างมั่งอิงมิ่งอยู่นั่นแหม นี่แหละคือการปฏิบัติหรือการบำรุงรักษา การตกแต่งบ้านตกแต่งเมือง การดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย คือมันดูแลเป็นกลุ่ม คนรากหญ้าเนี่ย บัดเวลาขอคะแนนมาขอตาย ตั้งแต่ซุมรากหญ้า ตั้งแต่ซุมคนทุกข์คนจน
เว้าขึ้นมาติ ว่าสิพัฒนาสิให้อันนั้นอันนี้ ว้าว อันซุมเสียก็เสียไวๆ ตัว ได้เทื่อละ 200 300 ดีใจว่าซั่น
บ่คิดว่าอนาคตประเทศเจ้าของสิไปไหนอยู่ติ โอ้ย ส่ำนั่นเนาะพี่น้องข้อยเนาะ คนเฮาคิดบ่ถึงเด้ บางครั้งพี่น้องบ้านเฮาผู้เฒ่าก็อาจเป็นการสิคิดเอา ป้อนเงินใส่มือก็ว่าดีโลดนะ มึงสิเป็นผู้ใดกูไม่เกี่ยวนะ
เฮ็ดน่าสิคือสมัยแต่กี้เฮาพอสิมีผลพลอยได้แน่เนาะ สมัยแต่ก่อนนั่นน่ะ ไปหาเสียงนี่เขาเจ้าจ้างวงดนตรีไป จ้างหมอลำไป
เออ
แต่กี้หมู่เฮาได้ไป
โอ้ย ไปแหละเนาะ
หาเสียงคัดพรรคอีหยังก็แต่กี้ อาจารย์ไปอวยชัยไหม
อ๋อ ข้อยไปหาเสียงอยู่ขอนแก่นตะกี้ 3 เดือน ครับ ตะกี้ กับซุมสะอ้วนปัญญาอ่อน ซุมอาจารย์ซุปเปอร์เหย้าตะกี้ 3 เดือน
เออ
เขตบ้านไผ่ เขตขอนแก่นแม่นหมดเด้ ตะกี้เขาจะให้หาเสียงนะ
เออ
ว้าย ได้ควายเป็นโต ได้เป็ดเป็นฝูงหมดแล้วเนาะ
เออ
ซุมื้อนี่แต่ย่างไปซื่อๆ เฮาบ่ได้เว้าหยังก็ผิดเลยไหม
ผิด
มันเป็นซั่นเด้เนี่ย ก็อดเพราะเฮาได้ย่างผ่านนำก้นหมู่ก็หังบ่ปากดอก เฮาก็เฮามักเนาะ มักพรรคนั่นพรรคนี่ก็ว่าไป
มัก เฮาก็อยากไปหา
นโยบาย
ตอนนี้ก็มีคือกัน
มีอยู่บ่
พรรคที่ผมบ่มักนั่นล่ะ มาจ้างผมร้องเพลง ร้องแม่มันเด้ มาจ้างร้อง
ถาม เฮาก็ถือคือกัน อย่าส่วน
จ้างเพลงหาเสียงเพิ่นน่ะ
เออ อันนี้ส่วนฮอดไปย่าง ส่วนฮอดลงพุ้นได้เลย
ไปแม่มัน
ส่วนลง สส กูสิไปหัวหามมึงเลย กูบ่มักมันซะหรอก แต่ได้ยินชื่อกูก็ขิวให้ก็ขี้เกือบเลย อีหลีเด้
คันพรรคข่อยมักนี่ ข่อยร้องให้ฟรี
พี่น้องเด้อ สาธุกับตาพรรคใดก็แล้วแต่ ถ้านโยบายมันโดนใจหรือเฮ็ดมาแล้ว มันได้ผลอีหลีบ่ จังซี่เฮาก็ยกย่อปอปั้นนำอยู่
เบิ่งเอา
เออ แต่ว่าคันคุยไปแล้ว เว้าไปแล้วนั่น
เฮ็ดบ่ได้นั่น อย่าเว้าอีก
อย่าเว้าอีก มันอยากอาย
ตั๋วคนตั๋วได้เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ
ผู้ใดสิมาย่องขี้เจ้าของหอม มันบอกไม่ขี้มันก็เหม็นอยู่คือเก่าหรอกของเก่าน่ะ เว้ย มันต้องรู้จักผิดจักถูกแหม รู้จักจางจักเข้มแหมคนล่ะ
หม่องใดเขาเคยเฮ็ดได้นั่น มีตาเบิ่งแหน่ แต่สิจอบเท้าตั้งแต่เงิน 300 ได้เถาะ
พี่น้องเลือก ผมบ่ได้บังคับเด้อท่านผู้ชมเด้อ รัฐบาลที่สิมาถึงนี่ พี่น้องก็ตัดสินใจเอาเองว่า อันใดผิด อันใดถูก อันใดดีบ่ดี พี่น้องตัดสินใจเอง พี่น้องอยู่ของฮู้จักจางจักเข้มอยู่ดอก
เขาหาเสียงทีนี้
บ่ได้หาเสียงอันนี้ เว้าให้พี่น้องเลือก
ให้หูแจ้งตาใส อย่าให้มันทุกข์มันยากต่อไป
ก็ฮู้จักว่าเขาเจ้า
โอ้ย มาหากูซะเนาะ ไล่
บ่แม่น เอา เฮาก็บ่ได้บักเว้นหน้ามือซี้ใส่ผู้ใดเด้ล่ะ
เออ
เฮาบอกพี่น้องเลือกพรรคที่เจ้าของมักพุ้นเด้
นั่นมาแล้ว
เออ
ในห้าง คันแข้วปวดปวด
โอ้ ได้ยินเฮาว่าเรื่องหนีแล้วแม่
เออ เว้าเรื่องการเมืองหนีนี่จากแล้ว
ได้อัดบ่เนาะรายการทีวีมื้อนี้ ไปเร็ว
เออ คาราบาวเนี่ยเด้อ
อันนี้ก็คุยกันเรื่องอัดอั้นตันใจซื่อๆดอกพี่น้องก็บ่ได้โทษผู้ใดผู้หนึ่งผู้ใดดอกครับ
ครับ
ที่เว้า
ขอแค่นโยบายในพรรคใดได้เป็นรัฐบาลขอเนี่ยเถอะ
เอาว่า
อย่าให้เมียมันยึดเงินผัวหลาย ออกจากบ้านไปมันได้เงินให้แน่ ออกกฎหมายมาให้แน่ข้อนี้
เอา เขาบ่ให้ถือบัตรถือการ์ดถือหยังติ
ให้ถืออีพออยู่ตัว น้ำมันนี่แล้วแต่มึงสิหมดใส่ได้เลยนี่
บ่มีก็มึงอยู่เอา
เสียความสามารถผัวว่ามึงไปมึงต้องได้เงินแหม
โอ้ยเนาะ
คือพ่อแล้วว่าน่ะ กลับมาต้องถิ่มกระเป๋าขึ้นเฮียนก่อน
เออ
อันกระเป๋าบ่ปิวลงมาน่ะ ขึ้นรถว่าซั่น
เอานี่คือกันว่าแต่ยังว่าเข้าบ้านปั๊บเลี้ยวเบิ่งหน้าเราเด้
นั่น
เออ
อาจารย์ก็คือกัน
เออ ใส่ล่ะมาเนี่ย ใส่ล่ะเดี๋ยวนี้
นั่น
จักว่าอีหยังไถล่ะนั่นน่ะ มันสิแนวอื่นเด้อ คันว่ามันอันเดียวมันบ่ มันจะอดได้หรือละบาดเนี่ย
บวกไว้แล้ว
โอ้
ไปจากงาน
เออ ไล่แล้ว
จักเขาได้ร้องหรือบ่ร้องไปนั่น
ระยะทางเท่าไหร่ จักกิโลไปเนี่ย
เหมือนน้ำมันเท่าไหร่
ค่าน้ำมันจักลิตร
คำนวณแล้ว
เออ ได้นอนรีสอร์ทบ่
เออ
โอ้ย
รีสอร์ท เออ เอาบิลมา
เอาบิลมา
กินก๋วยเตี๋ยว
เออ
ถ้วยพิเศษ อย่ากิน
ตั้งแต่ซื้ออันเครื่องดื่มซื่อๆ มันก็คิดปอบกินคอมึงเอ้ย หาลางมื้อเบาหวานกูขึ้น 88 18 มันคือบ่ถามหากู
ขอแน่เด้อ ท่านรัฐบาลท่านต่อไปนี่ ขอแน่กฎหมายข้อนี้นี่
เอาอีหลีเด้อล่ะ เฮาไปหาเงิน เฮาก็อยากได้เงินล่ะ
เออ
มันบ่แม่นไปเอาเด้อจอย เฮาไปหาเด้อ ฟังดู
ห่างเสียอาจารย์ ขับรถไปเสีย ใกล้สิฮอดเวทีแล้ว เขาโทรมายกเลิกนะ
มีอยู่ติ
แต่มันนับไปแล้ว
มีอยู่ติ
มี
เอาพ้นไปแต่สั่งแต่ละซุ่มมันเจ้าภาพก็ได้
ว้าย
เออ
วางวันที่ 4 ว่างั้นสิไปเล่นอยู่วาริชภูมิ ขึ้นรถหมดล่ะ
เออ
ไอ้ หาเวทีบ่ได้ เครื่องเสียงบ่ได้
เออ
กูสิร้องปากเป่าสินะ
จังซี่แหละครับพี่น้องครับการหาอยู่หากินบางครั้งบางคราวมันก็บ่สะดวกคือเจ้าของคิดเด้อ ศิลปินก็ได้ครับศิลปินผู้น้อย
ครับ
บางครั้งบางคราวอาจโลกสิลืมไปแล้วล่ะแต่หมดผมก็ยังไปคือเก่าหั่นล่ะ
ไปคือเก่าหั่นล่ะ
หากินหาอยากไปตามภาษาตามความสามารถเจ้าของมี
ซุมื้อนี้ไงกุ๊บเลยนั่นเด็ดคันได้ไป
แม่น
บ่มีหัน
บ่มีหันสมัยซุมื้อศิลปินบ่มีหันในส่วนใหญ่
จำไปเมืองนอก
มีการมีงานจังซี่พี่น้องอย่าได้ก็เพราะว่าที่เป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานหยังก็แล้วแต่หมดผมไปเป็นพิธีกรจับไมค์เว้าแล้วก็พาพี่น้องม่วนนั่นอีกรูปแบบหนึ่งเด้
ครับ
ในราคาที่พี่น้องไปกันได้
เออ
บ่จำเป็นที่ว่าสิมีเวทีบ่อันนั้นก็ดึงแขกได้คือกัน
เออ
นี่แล้วก็ผมหมดผมถ่ายทำวิดีโอถ่ายทำซีดีลงยูทูบให้พี่น้องเป็นงานยิ่งใหญ่ฟรีไปเลย
แม่น
งานนั่นนะแต่ละงานเด้อ
ลงโปรโมทให้คนหูจักบ้านนั้นพร้อม
แม่นพี่น้องสนใจอยากสิได้ทีมงานของผมไปก็อย่าลืมโทรศัพท์สอบถาม 086 2โอ้ย
<laughs> 230
เดี๋ยวเพิ่นบ่ให้บอกเพิ่นบ่ให้บอกบ่แม่นบ่โอ้086 230 8794 พี่น้องโทรมา086
นั่น
230 8794เบอร์ตรงของแง่หน้ายาน
บ่ล่างกับบนเด้อพี่น้องเก่าซี่
อางวดสิมาแน่
<laughs>
บอกหวยทั้งอากาศตัวเจ้าก็ได้ ครับพี่น้องครับกาชีแน่ๆไก่พี่น้องสุขภาพดีกันแล้วกันเด้ออย่าเก็บอย่าจนอย่าเก็บอย่าป่วยผู้ใดก็ได้เดินทางไปเห็นมันนี่ก็ขอให้ปลอดภัยตัว
ครับ
การทำมาหากินเฮาถ้าสุขภาพบ่ดีมันอึดอัดตันใจเท่าใดแม่นบ่ล่ะ
สงกรานต์ 40,000 บาท
ฮะ
ผู้ใดเมา
โอ้จับ
จับจื้อไว้เด้อ
โอ้ย
แต่ว่านี่ตำรวจนี่
เออ
ออกกฎมาแบบนี้ปรับ 40,000นี่
เออ
จอดปั๊บควักเฮานี่กินเหล้าบ่ว่าซั่น
เออ
มาชวนเฮากินเสย
เออเอาบ่แม่น
ฮะ
กินเหล้าบ่เนี่ยเขาถามเขาได้เลยเนี่ย
ถาม
บ่แม่นเขาชวนกินเหล้าได้เลยน่ะ
บ่แม่นบ่
เออเขาถามว่าเจ้ากินเหล้าบ่ความหมายนั่นน่ะ
นั่นแล้วกินก็กิน
บ่แม่นถามว่าเจ้ากินเหล้ามาบ่
<laughs> บ่
เออบ่แม่นว่าชวนกินเหล้าบ่ได้เลยนี่
จักแล้วเพิ่นหังว่า
โอ้ยเว้ย
สายันกินเหล้าบ่เจ้าว่าซั่น
อืม
เออก็แล้วแต่แล้วหั่นสิพากินก็กินซั่นดอก
เออเออ
มีเนื้อบ่ล่ะซั่นดอก
บุ้ย <laughs> ยังหาแนวแก้มเสืออยู่ภาพอย่างยามเอ้ยมันคิดคนละแนวแล้ว
บ่
คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บางคำบางข้าวก็เด้อเพิ่นก็ผู้ดีก็สาธุ
เออ
เกิดบนประเทศโพละแต่ผู้ดีมันก็หังมีครับพี่น้อง
มีคือกัน
ใช่คำบอกคำจาบ่มวนมาเดี๋ยวๆมาจอดนอนๆนี่เจ้าเป็นผู้ใดสิมันสิกระดอกกระเดี่ยจ้ะ
เออ
นะเขาเว้ากันดีๆก็ได้กับมนุษย์คือกันครับเจ้าก็บ่เกินข่อยข่อยบ่เกินเจ้าดอกความเป็นมนุษย์น่ะ
ผมมีอยู่หม่องหนึงหม่องเป็นตาสั่งเด้อแต่บักปอบมันจักยั่งบ่ยั่งดอกว่า
เป็นไง
<laughs> มันหลายปีแล้วสิเว้าซื่อๆดอก
จะไปหาเพิ่นสั่งหัวมันเพียงนี่
นะ บักผัก
เอาอีหลีเด้อ เพราะว่า เออ จอด
บอกเขาไปตรวจเยี่ยว เออ ก็พอดีล่ะ ข้อยปวดซั่นดอก พุ้นละ ขึ้นเขาปักไป อยู่กลางดงกลางภูพุ้น
บ่เป็นหม่องข้อยถืกคือกันบ่เนาะ หม่อง
หม่องหั่นละอาจารย์ ยืนจับเยี่ยวเรียงกันซ้ายลายอยู่นี่ ก็ไปส่องเบิ่งเฮาแหม
เออ
สิมาส่องสิแตกหยัง คันบ่แม่นแม่ยิงจะมาเบิ่งกูเด้ ซั่นเนาะ
<laughs>
มึงเล่นยามาเหรอ ว่าซั่น
เออ
ถ้ามึงเล่นน่ะมึงโดน ว่าซั่น เว้า
เออ นั่น
มีแต่เว้ากูเว้ามึง ห่วย บ่แม่นพ่อใหญ่ปันนะ กูสิเปี้ยจักบาทเด้ ซั่นเนาะ
ห่วย เฮาก็อยู่นี่แหละ เฮาก็เว้าเฮือนตั๊ว อันคุยกันดีๆ บ่ได้บ่ครับ ว่าซั่นดอก เอา
กูมึงเลยเด้อาจารย์
โอ้ย อันนี้ อันนั้นก็คุณล่ะ แต่มันบ่ถึงกับกูดอก มันคุณล่ะ มันก็บ่ม่วน คุยกันดีๆ ได้บ่ครับ ในว่าจั่งซี้ล่ะ เว้ากันดีๆ ก็ได้ เจ้ากับข้อยก็บ่เคยรู้จักกันดอก คันข้อยผิดข้อยก็ยอมรับผิด โดยนิสัยของมนุษย์คุยกันโดยนี่ก็เว้ากันแบบมนุษย์ แบบมนุษยสัมพันธ์ได้บ่ ว่าซั่นดอก
มึงจับสลากเอาติ มึงนี่เป็นเจ้าหน้าที่น่ะ จะได้บักปอบ
เอาไปอยากอายเขาเด้อมัน
เออ
อยากอาย มีหมอหนึ่งแล่นเข้ามา โอ้ สัตว์อาจารย์เข้ามาเรื่อยๆ เขาจังมาขอโทษนะ
นั่น
เสือเบิ่งให้ข่อยเบิ่งหน้ามันดู หมองหน้ามันเป็นจังได๋ มันคือจังบ่อยากไปเว้ากับนำเฮาบ่ม่วนดอกว่าจั่งซี้
<laughs>
อีหลีเด้อครับ คันใส่ชุดนั่นน่ะ ใส่ชุดเขานี่อย่าว่าเจ้าของคักหลาย อันนี้สาธุเด้อ ผมบ่ได้เว้าผู้หนึ่งผู้ใดเด้ เว้าผู้เคยเห็นมาน่ะนะ
ชุดเจ้าเด้อ
เออ
อย่างเก่งก็ 5,000 แต่ชุดนักร้องข่อยนี่ไปหมื่นเลย
เออ
แต่ละชุดนั่นน่ะ ก็สิอ้างชุดหวา
ก็ฮู้อยู่ดอกว่าท่านปฏิบัติงานก็ฮู้อยู่ดอกครับ แต่ว่าก็คำบอกคำจาก็ให้เป็นกันเองกับพี่น้องประชาชนแน่เท่านั้นล่ะ
ผู้เดียวหั่นล่ะ ผู้อื่นก็ดีหมดหั่นล่ะ
เออ ผู้อื่นก็ดีเบิดนั่นล่ะครับ
อันจอดรถปั๊บก็ชวนกินเหล้ากินเบียร์โลด
เอาไปไสเฮาก็อาศัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนั่นล่ะเป็นหลักอะ
แม่น
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ขอให้เป็นกันเองกับประชาชนแน่เท่านั้นล่ะ
เออ
เพิ่นจะว่าอยู่หม่องใดหั่นน่ะ มันบอกบ่ได้ดอกแนวหมู่นี่ครับ คือเคยเห็นมาก็เว้าสู่ฟังซื่อๆ นี่ล่ะ
เออ
อย่าลืมว่าอิหยังก็ สวรรค์มีตา
สวรรค์มีตา ซุมื้อนี่กล้องมันมีซุคน
แม่น
เดมือเข้าไปเด้อ
เว้ากับเฮาเด้
เออ
มือหนึ่งป้อนกับไปใส่มาครับ ไปใส่มา
<laughs>
มือนะ
เออ
ขอวันเถาะ
เออ
นี่นิสัย
ผมเคยเอาให้ แบงค์ 20 กำปั๊บ ย่างออกไป สีแดง สีแดง ว่าซั่น เขามาใหม่ สีแดง ว่าซั่น
บ่ว่าซั่น อันนี้ไป
ผมเอาแบงค์ 20 ใส่
ป้อน เออ ป้อน เออ ปั๊บ แต่สีแบงค์ 20 แล้วมาเอา สามคนนี่พี่ สามคน <laughs> อยากได้สามขวดน่ะ สามคนนี่พี่ สามคนน่ะ
เออ
โอ้ย แล้วสู้หาแสตกบ่เป็นบ่ อันแค่นี้ว่าซั่นดอก
สแต็ก
อันนี้บ่ได้เว้าเรื่องผู้หนึ่งผู้ใดดอกครับ เว้าเรื่องผู้เขาเจ้าบ่ดีพุ้นดอก ผู้เขาเจ้าดีก็เตรียมบ้านเตรียมเมืองพุ้นล่ะ เจ้าหน้าที่
ตำรวจผู้นั้นกับพี่น้องข่อยนี่ล่ะ
เออ ก็สิเว้า
ผู้อื่นดอก
ก็สิเว้าเนี่ย
ก็สิเว้าว่า
บักถึงบ่
บักถึง
แต่ชื่อก็บ่เป็นตาฟังบ่แฮงหรอกบักถึง ครับท่านผู้ชมก็เว้ากันมาพากันไปเด้อ คุยกันเล็กๆน้อยๆไปซะละครับ กะว่าเฮาบ่ได้ให้ผู้ใดเดือดร้อนดอก คุยก็ได้
เว้าเล่นเว้าหยอกเว้าม่วนซั่นละ
เออ กะพี่น้องกะหน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะ
ครับ
ครูก็ไปสอนหนังสือ ตำรวจก็หาปฏิบัติตามหน้าที่ เฮาก็หากินหาอยากไปตามภาษาเฮานี่ล่ะ
แม่น
ทุกข์ยากปากหมอง บางครั้งบางคราวเฮาก็กัดฟันสู้เด้จอย
ครับ
บางครั้งมีข้าวปั้นเดียวก็มี สิกินข้าวเลย ข้าวบ่อิ่มกันนี่ สองคนสามคนมีข้าวปั้นเดียวก็มี นี่คือความทุกข์ความยาก
แม่น
ศิลปินเนี่ยยามอิ่มอิ่มเป็นเทวดา ยามทุกข์ทุกข์ฮ้ายกว่าหมา
ขึ้นเวทีว่าอันเทวดา ลงมานอนอยู่ข้างเมรุก็มี
ครับ ผมไปเดินสาย บ่ได้เดินสายในสายศิลปินตั้งแต่อายุ 15 ปี 15 16 ปี
โอ้ย
เข้าวงการเลยเนี่ย ผมฮู้เผ็ด ฮู้ร้อน ฮู้หนาว ฮู้หยังหมด
เห็นมาหมด
เห็นมาหมดครับ บ่ว่าสิเป็นชั้นสูงโรงเรียนต่ำ ผมก็ ป.4 น่ะ ผมเว้าสู่ฟัง แต่ผมมีความสามารถไปหลายประเทศ ผมเห็นไปหลายประเทศครับ นี่คือประสบการณ์ของผมมา คือด้วยความสามารถของเจ้าของนี่ละ
ครับ
เออ ก็บ่ได้เก่งเกินไป แต่ว่าหากหังบ่ได้โง่เกินไปนั่นนะ ก็ได้ไป
มันเห็นหมด
มันเห็นเบิดนั่นนะ
ประสบการณ์พาเห็น พาฮู้
จังซุมผู้ใดซุมจังใดล่ะ สาธุ เจ้าหน้าที่ก็มาหานี่เว้าเงี้ยๆจังซี่นั่นก็ ผมฮู้เบิดอะ เสียท่านสิมารายใดนั่นนะครับ แต่ผมก็หังบ่เว้า ก็ซ่างเพิ่น เพิ่นถือว่าเพิ่นมีศักดิ์ศรี มีเกียรติ มียศเนาะ
เออ
เฮาก็ฟังซื่อๆ แต่ว่าคันข่อยเว้ามันสิผิดหลายนะ
ผิดหลาย
งวดสิมา 74 เด้อ โอ้เนี่ย
เนี่ย
โอ้ย เจ้านี่แม่
อย่าลืมเด้อครับ
เอ๊ะ
อย่าลืม สิเว้าให้ฟังบาดสุดท้าย
เออ
เออ พรรคใดได้เด้อ น้ำปลาร้าแม่คุณเด้อ
เออ
แซ่บ
เอา มื้อวานเห็นบ่ มื้อคืนกินข้าวมื้อคืนเห็นบ่ ซีรีส์จำตั้งแต่แก้วเห็นบ่ กินข้าวกับปิ้งไก่
ปิ้งไก่ก็บ่อยากกิน จำแต่แก้ว
เจ้าแต่แก้ว เอาอีหลีเด้อพี่น้อง ให้ฟ้าผ่าดังลงไปขึ้นนี่บ่ พากันกินข้าวอยู่นี่ อยู่อันร้านนี่ ไอ้นี่ไหม หม่องครัวนี่ไหม ผมเอาปลาร้ามาลงนี่ เราก็กิน เอาไปตำแจ่วมาเลย เอาน้ำปลาร้า เราน้ำปลาร้าหยอด อันนี้เรื่องจริงเด้อ ฝากคำว่าฮอดผลแล้วฮอดเจ้าของอันน้ำปลาร้าเด้อ ของมีคุณเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ นี่คุยกับสายัณห์วันรุ่งอยู่นี่ เมื่อคืนเราก็กิน จำว่ามันถ้วยบางกว่านี้เมื่อคืน อีหลีตัว
กันถ้วยบ่หนาแน่นี่แตก
ถ้วยบ่หนาแน่สวดพูดผู้เลยเลย พี่น้องอยากได้ก็อยู่สถานีวิทยุเฮานี่ก็มีเด้อ นี่ล่ะเสรีชนนี่ล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิเอามาลงนี่ให้พี่น้องได้อยู่ได้กินกันแซ่บอีหลี
ครับ
ในราคาบ่แพงเกินไป ซื้อขวดเดียวคุ้มค่าครับ ดูดจนว่าเรียบเรียบรูด
สิเอาไปเทใส่เมียให้มันนอนอยู่แล้วจ้ำบ่
ฮะ <laughs> เทใส่หม่องใด โอ้ย เทใส่หม่องหอยเดียบ่
เทใส่ท้องมันล่ะ
ห่วย ผู้เจ้าของว่าห่วย อยู่ดีเขาใส่แทนน้ำหอมหมดนี่ อาจารย์ว่าซั่น บู๊ มีคุณนะ
ปลาแดกนี่
เออ นะ ถ้าแทนน้ำหอมหมดนี่
โอ้ แต่ว่าเปสีดโลด
มันเฮ็ดมาจาก สกัดมาจากปลากระตักครับ ปลาทะเล พี่น้องลองเบิ่งเด้อ พี่น้องสิได้ติดใจเลย กิน ลองซิมเบิ่งกันแล้วกันว่าผมสิเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี คันบ่ดีผมเตะกับปลาโลดปลาแดก
เออ
มาเสนอให้ผมเป็น 20 30 บริษัทพุ้น แต่มันบ่โดนใจ
ก็เอามากิน
เออ
เอามาขาย
เออ แม่นผมเว้านี่เว้าบ่ได้เว้าเรื่องการค้าดอก แต่ว่าผมมีให้ขายราคาหนึ่งก็บ่กี่ตังค์ดอก
เออ
แต่ว่าผมเฮ็ดว่าอยากให้พี่น้องกินมีประโยชน์มีคุณค่าของปลาร้า
อันนี้บ่แม่นมาโฆษณา
เออ เว้าสู่ฟัง
อยากให้กินของแซ่บ
ก็อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้องครับ ฝากไว้สำหรับแฟนเพลงสุขุสุคนเด้อ
โดย
เออ มื้อแลงนี่ก็พุ้นละ ไปพ้อกันอยู่ชัยภูมิพุ้นน่ะ
ชัยภูมิ
ครับพี่น้องคุยกันส่ำนี้ก็สมมาพาควรเนาะ
แม่น
เดี๋ยวขอไปซื้อกับข้าวจักก่อนจะคุยกันต่อ
คือจังเห็นรถเปิดไฟมาวับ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 มาหันเสร็จเนาะ คือสิ ผมไปก่อนเด้อ
ค่อยไปก่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สวัสดีครับ